วันนี้นะคะเราจะพาลูกค้ามาชมที่ดินแปลงสวยบ้านไร่ทิวเขากันนะคะ ที่ดินเปล่าแนวเกษตรพร้อมสาธารณูปโภค ตั้งอยู่ที่ตำบลลำพญากลาง อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีค่ะ ที่ดินแปลงสวยนะคะ มีทั้งหมด 6 แปลง ตอนนี้เหลือเพียง 4 แปลงนะคะ แปลงที่ 1 มีเนื้อที่ 2 งาน 29 ตารางวา ราคาเพียง 259,000 บาทต่อไร่ค่ะ แปลงที่ 3 มีเนื้อที่ 1 ไร่ 96 ตารางวา แปลงที่ 4 มีเนื้อที่ 1 ไร่ 1 งาน 6 ตารางวา แปลงที่ 5 มีเนื้อที่ 1 ไร่ 1 งาน 36 ตารางวา ราคาเพียง 240,000 บาทต่อไร่ค่ะ ลักษณะเด่นของที่ดินนะคะ ที่ดินแปลงสวยติดถนนคอนกรีต ตัวถนนมีความกว้างถึง 6 เมตรนะคะ และถนนในโครงการกว้าง 7 เมตรค่ะ บริเวณโดยรอบนะคะจะถูกรายล้อมด้วยภูเขา และพื้นที่ตรงนี้นะคะ สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง 461 เมตรค่ะ พื้นที่สวยสลบไปตามแนวธรรมชาตินะคะ รายล้อมด้วยวิวภูเขาถึง 360 องศาค่ะ พร้อมวิวกังหันลมนะคะ เอาใจสำหรับผู้ที่อยากอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ เพื่อรับอากาศที่บริสุทธิ์และความสะดวกสบายนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะ เหมาะสำหรับทำสวนเกษตร สร้างที่อยู่อาศัยและที่อยู่ในวัยเกษียณค่ะ ในส่วนของการท่องเที่ยวนะคะ เราได้อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวมากมายเลยนะคะ อาทิเช่น วัดถ้ำดาวเขาแก้ว วัดเขาช่องลม ไร่ฝนเทียม น้ำตกมวกเหล็ก น้ำตกเจ็ดสาวน้อย เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ และยังใกล้กับสกาย 360 องศาแคมป์อีกด้วยนะคะ ซึ่งเป็นจุดกางเต็นท์แห่งใหม่ของอำเภอมวกเหล็กค่ะ ด้านการเดินทางนะคะ สะดวกสบาย ใกล้แหล่งความเจริญของเมือง รวมถึงแหล่งความเจริญของชุมชนและแหล่งท่องเที่ยวของทั้งอำเภอมวกเหล็กและอำเภอปากช่องอีกด้วยค่ะ การเดินทางนะคะ สะดวกสบายเชื่อมต่อถนนหลายสาย และเชื่อมต่อมอเตอร์เวย์สายบางปะอินนครราชสีมา ห่างจากกรุงเทพเพียง 155 กิโลเมตรโดยประมาณ ห่างจากปากช่องเพียง 30 กิโลเมตร โดยตลอดการเดินทางนะคะ ท่านจะได้สัมผัสถึงธรรมชาติโดยมีวิวเขา สลับความเขียวขจีของต้นไม้และธรรมชาติตลอดแนวสองข้างทางอีกด้วยค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจเข้ามาชมบ้านไร่ทิวเขา สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ตามนี้เลยค่ะ